คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก a m g o s คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก a m g o s ล่าท้าตาย กลุ่มวัยรุ่น 4 คน เบนซ์ ฟ้า ท็อป และหมิว ชื่นชอบการถ่ายคลิปลง YouTube แนวล่าท้าผี พวกเขามีช่องเล็กๆ ที่กำลังเริ่มมีคนติดตาม เพราะความบ้าบิ่นและกล้าท้าทายสถานที่ต้องห้ามต่างๆ วันหนึ่ง พวกเขาได้รับข้อความจากบัญชีนิรนาม ที่แนะนำให้ไปยังโรงพยาบาลร้างกลางป่าที่ไม่มีในแผนที่ พร้อมแนบพิกัด GPS มาให้ ถ้าแน่จริง ไปล่าท้าตายที่นี่ดู แล้วจะดังระเบิด ด้วยความคึกคะนองและความเชื่อว่า คงเป็นแค่พวกแกล้งกันเล่น เบนซ์หัวเราะออกมาและบอกเพื่อนว่า เอาสิ ไปให้รู้ว่าของจริงหรือของปลอม คืนนั้น พวกเขาขับรถเข้าไปตามพิกัดลึกเข้าไปในป่า และเจออาคารเก่าทรุดโทรมเหมือนโรงพยาบาลยุคก่อน ถูกทิ้งร้างกลางความมืด ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณ GPS ทันทีที่เข้าไปข้างใน ประตูด้านหลังปิดดัง ปัง โดยไม่มีใครแตะต้อง พวกเขาเริ่มถ่ายคลิปตามปกติ เดินสำรวจห้องต่างๆ ที่มีกลิ่นยาเก่าและเลือดแห้งๆติดผนัง ราวกับมีใครถูกพามาที่นี่ก่อนหน้า ท็อปหายตัวไปก่อนคนแรก ขณะเดินแยกตัวไปยังห้องเก็บศพ ไฟในกล้องดับพรึบ แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังลั่น เมื่อพวกที่เหลือไปถึง กลับเจอแค่กล้องของท็อปวางอยู่กลางห้อง บันทึกภาพเบลอๆ เห็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ลากเขาเข้าไปในประตูอีกด้าน ที่ไม่มีใครเคยเห็นตอนแรก หมิวเริ่มหวาดกลัวและอยากกลับ แต่ทุกทางออกหายไป เหมือนอาคารนี้บิดเบี้ยวกลายเป็นเขาวงกต พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของตนจากทุกทิศทาง หมิว ฟ้า เบนซ์ เสียงนั้นไม่ใช่มนุษย์ เสียงต่ำ แหบ พร่า เหมือนดังมาจากใต้พื้น ทีละคน เพื่อนของเบนก็หายไปตามเสียงเรียก เหลือเขาคนเดียววิ่งหนีหัวสุกหัวซุน กล้องสั่นไหว ติดติดดับดับๆ คลิปตัดจบลงในฉากที่เบนหันกลับมา แล้วภาพสุดท้ายคือเงาดำปรากฏอยู่ด้านหลังพร้อมเสียงกระซิบว่า กล้ามาก แต่มาช้าไป เช้าวันต่อมา ไม่มีใครติดต่อทั้ง 4 คนได้ แต่คลิปความยาว 47 นาที ถูกอัปโหลดอัตโนมัติบนช่อง YouTube ของพวกเขา ทั้งที่ในที่นั้นไม่มีสัญญาณเน็ต ไม่มีไฟฟ้า และไม่มีใครรอดกลับออกมาเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ